สวัสดีค่ะพ้อกับยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงได้กุ้งมาแต่ตลาดค่ะพี่น้อง ค่ะ กุ้งสด กุ้งฝอย ล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำแล้วค่ะ เลยมาแช่ไว้ในหม้อค่ะ เป็นกุ้งมาแต่อ่าง มื้อนี้ยายมงสิก้อยค่ะพี่น้อง เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง พร้อมที่สิก้อยกุ้งกินแซ่บๆ นี่คือกุ้งค่ะ ที่เอาออกจากน้ำแล้ว ล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำแล้วค่ะ กุ้งสด เป็นกุ้งฝอยน้อยค่ะพี่น้อง นี่เป็นผักที่สิมากินกับค่ะ เป็นผักในฮั้วในสวนเลาะข้างฮั้วล่ะค่ะ ก็มีบักถั่ว ก็มีผักกระโดน ยอดผักกระถินอ่อน ใบบักกอก และบักเขือค่ะ นี่คือผักสิกินกับค่ะ กินกับก้อยกุ้ง นี่เป็นใบผักแพว ใบสะระแหน่ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ซี่หอมค่ะ ใส่ก้อยกุ้ง แล้วก็หอมแดง ข้าวคั่ว น้ำปลาร้า น้ำปลาค่ะ ยายมงก็สิซอยหอมก่อนค่ะ ก่อนที่สิลงมือก้อยกุ้ง เป็นสะระแหน่ค่ะ ต้นหอม ซี่หอม สะระแหน่ ใบผักแพวค่ะ ผู้บ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมใส่ เตรียมเคี่ยงไว้เบิดแล้วก็สิลงมือก้อยเลยค่ะ ข้าวคั่วลงไปก่อน บักพริกค่ะ พริกป่น น้ำบักนาวลงไปค่ะ บักนาวสดๆจากต้นค่ะพี่น้อง เกลือนิดหน่อยค่ะ ผงชูรส น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะพี่น้อง บ่ใส่หลายค่ะใส่หน่อยนึง คนเลยค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อก้อยกุ้งยามมื้อเช้ากับผักหลายๆอย่างค่ะพี่น้อง ผักพื้นบ้านของเรา ผักกระโดนน้ำผักกระถินอ่อน ค่ะ ต่อไปก็หอมแดงค่ะหอมแดงลงไปเลย ก็มีสะระแหน่ค่ะนี่ สะระแหน่ ต้นหอม ใบผักแพรว ซี่หอม ตามด้วยพริกหั่นซอยค่ะพี่น้อง รวมลงไปกันเบิดเลย คนให้เข้ากัน มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆยามเช้ากับยายมง ก้อยกุ้งเต้น ใส่หอมหลายๆ ซิมรสค่ะ พอดีแล้วพี่น้อง บ่ต้องเติมหยังเลย แซ่บๆเลยค่ะ ตักใส่จานเลยพี่น้อง ผักหลายๆอย่าง มาแซ่บๆนำกันกับยายมงเด้อยามเช้าพี่น้อง อาจสิบ่เผ็ดปานใดค่ะ เพราะว่ามีผู้เฒ่ากินนำ แล้วพี่น้องก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้นกับผักหลายๆอย่าง ลูกโดดก็มีเด้อค่ะนี่ลูกโดด แล้วแล้วจ้าพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้นแซ่บๆ ยามมื้อเช้ากับยายมงพี่น้อง มาเด้อกินนำกันเด้อค่ะ กินก้อยกุ้งเต้นกับผักหลายอย่างนำกัน คลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ